วิแกเพลงมันมีความแบบจืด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 มีความขั้นกูอยู่ในนั้นนะโอ้ยน่ารักมากคิดถึงขั้นกูต้องกลับไปดูแล้วล่ะคืนนี้ สวัสดีค่ะพบกับนุ้ยในช่องเพื่อนข้างบ้าน โอเคค่ะวันนี้นะดีใจมากๆอันนี้ดีใจสุดๆเพราะว่าเป็นเพลงประกอบหนังนะคะหนังที่เคยเป็นซีรีส์และเป็นซีรีส์มาก่อนนะคะแล้วก็ดีใจมากๆเพราะว่าเมื่อเราเห็นเขาปล่อยเพลงหรืออะไรเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้แปลว่ามันใกล้แล้วค่ะเพื่อนๆมันใกล้แล้วใกล้แล้วเราน่าจะใกล้ได้ดูแล้วน่าจะภายในตุลานี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้ดูเพราะเราคู่กัน The Movie สักทีนะคะ วันนี้นะคะเขาได้ปล่อยเพลงชื่อว่ากอดทีเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์นะคะเพราะเราคู่กัน The Movie เนาะร้องโดยน้องไบรท์นะคะวชิรวิทย์ของเรานี่เองนะคะอ่ะก็คือตื่นเต้นมากๆเขาออนตอน4 โมงนุ้ย เร็วที่สุด นะคะก็คือตอนนี้คือ 4:30 รีบมากกลับมาถึงบ้านรีบเลยค่ะรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าปุ๊บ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 ถ่ายนะคะแล้วก็หวังว่าจะตัดให้ได้เร็วที่สุดนะคะแล้วก็ฝากเพื่อนนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะอ่ะโอเคเธอเราไปดูกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะจ๊ะอ่ะไปดูเลยอยากดูมาก บ่ไหวแล้วเพราะว่ามันคิดถึงเขาบ่ไหวแล้ว เอ้ยเธอรูปข้างหลังดีมากเลยอ่ะ มันเป็นความทรงจำทั้งหมดเลยอ่ะ
นึกไม่ออก
โอ้ยเสียง
แต่ชีวิตฉันไม่ได้มีเธอป่านนี้จะไปยืนงงที่ตรงไหน นึกไม่ออก
โอ้ย EP 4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 
ถ้าไม่มีเธอสักคนไม่รู้ว่าฉันจะรักใครได้ไง จากวันนั้นที่ได้เจอเปลี่ยนชีวิตไปมากเลย
จังหวะที่เราทั้งประเทศตกหลุมรักสารวัตรจ้ะ
อยากถามจริงๆเธอทำได้ไง เธอไม่เหมือนใครคนอื่นแต่เธอเหมือนโลกทั้งใบ เพลงนี้ร้องให้ใครให้ทายถ้าพูดซึ้งๆเธอคงจะไม่ค่อยชิน ถ้าพูดหวานๆเธอคงไม่อินเท่าไร
โอ้ ยจัดห้องจัดห้อง
สรุปแล้วจะต้องบอกว่าไง
เดี๋ยวล้วงไง
คิดไม่ออก
เดี๋ยวล้วงไง
เธอบอกขอบคุณคงธรรมดาเกินไปเธอบอกว่ารักมันก็ซ้ำใครๆก็ที่ฉันรู้สึกมันคงไม่มี คำไหน
โอ้ยคิดถึ
ที่พออธิบายให้เข้าใจ
ง ยังคันกูยังคันกู
มีคำเป็นล้านก็ยังไม่ค่อยโดนใจ
ของกู
อยากให้เธอรู้ไม่รู้ต้องบอกฉันไร ถ้าเธออยากรู้ทุกความรู้สึกอยากรู้ว่าฉันรู้สึกแค่ไหน ต้องมาให้กอดท
ต้องมาให้กอดที
ี
อ้อนๆหน่อยเนาะเพลงอ้อนๆน่ะ โอ้ยคิดถึงอ่ะ
เธอทำให้ฉันเป็นคนที่พอใช้ได้ เธอทำให้ฉันได้เจอกับโลกใบใหม่ จะไม่รู้ว่าการได้รักใครมันดีอย่างนี้เอง
โอ้ย
เธอบอกขอบคุณคงธรรมดาเกินไป
ข้างรักบอก
เธอบอกว่ารักมันก็ซ้ำใครๆก็ที่ฉันรู้สึกมันคงไม่มีคำไหน
โอ้ยฉากโซฟา
ที่พออธิบายให้เข้าใจ
โซฟาในตำนานจ้ะ
มีคำเป็นล้านก็ยังไม่ค่อยโดนใจ อยากให้เธอ
อุ้ย
รู้ไม่รู้ต้องบอกฉันไร
จากในหนังใช่ปะ
ถ้าเธออยากรู้ทุกความรู้สึกอยากรู้ว่าฉันรู้สึกแค่ไหน ต้องมาให้กอดที
โอ้ยอยากดูหนังแล้ว โอ้ย
เธอบอกขอบคุณคงธรรมดาเกินไป เธอบอกว่า
โอ้ยมีลูกแล้วลูกมีลูกแล้ว
รักมันก็ซ้ำใครๆก็ที่ฉันรู้สึกมันคงไม่มีคำไหน ที่พออธิบายให้เข้าใจ
โอ้ยมึงเขารักกันน่ะ
มีคำเป็นล้านก็ยังไม่ค่อยโดนใจ อยากให้เธอรู้ไม่รู้ต้องบอกฉันไร ถ้าเธออยากรู้ทุกความรู้สึกอยากรู้ว่าฉันรู้สึกแค่ไหน ต้องมาให้กอดที
โอ้ย หวานมากหวานมาก
น่ากอดที มีคำเป็นล้านก็ยังไม่ค่อยโดนใจ อยากให้เธอ รู้ไม่รู้ต้องบอกฉันไร ถ้าเธออยากรู้ทุกความรู้สึกอยากรู้ว่าฉันรู้สึกแค่ไหน ต้องมาให้กอดที
โอ้ยไบร์ท ถ้าไม่ติดว่าเป็นแฟนลูกนะ
นะกอดที
ดูสิดูมันทำสิ โอ๊ย จบไปแล้วนะคะสำหรับ MV เพลงกอดทีเนาะแล้วก็ใน MV เนี่ยก็มีโมเมนต์น่าจะเป็นโมเมนต์ในหนังนะคะที่เรายังไม่เคยเห็นกันนะคะอยู่ใน MV ด้วยนะคะแล้วก็เป็นโมเมนต์ที่เขาโตขึ้นเนาะแล้วก็ เรียนจบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีฉากเหมือนขอแต่งงานป้าหรืออะไรอ่ะ ไม่แน่ใจอ่ะแต่จริงๆมันก็เคยมี spoil หลุดมานิดๆหน่อยๆนะคะแต่ว่ายังไงก็คือยังรอ เป็นหนังที่รอดูนานแค่ไหนก็ยังรอดู <laughs> แกหนังมาเวลฉันยังไม่รอนานขนาดนี้เลยนะ อ่ะอันนี้ก็คือรอดูแล้วก็ จริงๆอ่ะก็จะแจ้งว่ามันมีหลายๆกิจกรรมกับหลายๆบ้านเนาะของ ที่เขาทำเกี่ยวกับเพราะเราคู่กัน The Movie นะคะนุ้ยก็ได้ร่วมกับ หลายๆบ้านนะสัก 2-3 บ้านนี่แหละนะคะแล้วก็ ยังไม่ได้ยกเลิกกับสักบ้านเลยนะก็จะไปก็จะมี plan ก็คือที่เชียงรายก็มีนะคะแล้วก็ที่เชียงใหม่นะคะกับวินโอเนาะก็ หวังใจว่านะคะว่าจะไม่ล่มอีกนะคะแล้วก็ มีหลุดออกมาแล้วใช่ไหมว่าแต่ไม่รู้ GMM ก็ยังไม่ได้ประกาศนะแต่ว่ามันมีหลุดมาจากทางโรงหนังนะคะว่า coming soon 28 ตุลาเนาะเราก็ไม่แน่ใจเพราะว่า GMM ก็ยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะโพสต์อย่างเป็นทางการหรือว่าชี้แจง อย่างเป็นทางการนะคะแต่ก็หวังใจว่าน่าจะเป็นวันนั้นเนาะแล้วก็ ระหว่างนี้นะคะไปจนถึงปลายเดือนตุลาหรือต้นพฤศจิกาเนี่ยหวังว่าจะไม่มีอะไรมาแบบ เหมือนคราวที่แล้วอะเนาะเมษาใช่ปะกำหนดฉายมัน22 เมษาอย่างเงี้ยแล้วก็ก่อนสงกรานต์ก็อ่ะจะไปจ้ะ เกิดคลัสเตอร์ขึ้นจ้ะอะไรต่างๆก็คืออ่ะ move มาในช่วง น่าจะได้แหละนะคะน่าจะได้แหละแล้วก็ตามมาตรการต่างๆของโรงหนังนะคะแล้วก็พวกเราก็ยินดีทำตามทุกมาตรการถูกต้องไหมเพื่อจะได้ดูหนัง เรื่องนี้สักทีนะคะถ้าถึงวันนั้นเดี๋ยวจะไปทำ vlog อะไรดูนะคะแต่บอกเลยว่ารอมาก รอดูมากๆนะคะแล้วก็วันนี้เราได้ดู MV เพลงกอดทีแล้วนะคะแล้วก็ทำให้รู้สึกแบบคิดถึงอ่ะคิดถึงสารวัตรกับทายนะคะแล้วก็คิดว่าวันนี้น่าจะไปดูนะคะตั้งแต่ EP 1 เพราะว่าชอบมากฉันจะเป็นคนที่ดูประจำเลย EP 1 ถึง EP 7 EP 1 ถึง EP 7 ดูซ้ำบ่อยมาก EP 1 ถึง EP 7 เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ EP อื่นก็สนุก แต่ฉันอาจจะชอบดู EP 1ถึง EP 7นะคะ แล้วก็เริ่มดู EP 1ถึง EP 7ไว้ เป็นอะไรที่ชอบมาก ชอบการที่แบบเริ่มต้นจุดเริ่มต้นอะไรของเขาเงี้ย กว่าเขาจะมาแบบรักกันได้อะไรอย่างงี้เนาะ อ่ะโอเคก็ฝากเพื่อนด้วยนะคะสำหรับช่องเพื่อนข้างบ้านแล้วก็มีอะไรคอมเมนต์บอกกันรู้ความเคลื่อนไหว รู้ความคืบหน้าอะไรของเพราะเราคู่กัน The Movie นะคะ ก็มาพิมพ์บอกคอมเมนต์บอกในด้านล่างได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ฝันดี happy ราตรีสวัสดิ์จ้า
แล้วจะต้องบอกว่าไง
บ๊ายบา ย
คิดไม่ออก เธอบอกขอบคุณคงธรรมดาเกินไป เธอบอกว่ารักมันก็ซ้ำใครๆ ก็ที่ฉันรู้สึกมันคงไม่มีคำไหน